สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเปลี่ยนจอตัว realme c3 กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อุปกรณ์ก็คือต้องมีจอภาพนะครับ จอภาพมันเป็นจอชุดนะครับ จอมาทั้งชุดอย่างนี้เลย ซื้อจอมานะครับเขาก็จะแถมเซตไขควงแล้วก็เซตกาวมาให้นะครับ เป็นหลอด จอนี้ก็หาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ หรือว่าร้านค้าใกล้บ้านนะครับ แต่ถ้าซื้อในเน็ตส่วนมากเขาจะแถมพวกเซตนี้มาให้เซตพร้อมเปลี่ยนเลยนะครับผม มีไขควงมีตัวแกะตัวแงะมาให้ด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนการเปลี่ยน C3 เปลี่ยนง่ายนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ถอดถาดซิมออกมาก่อน ถอดถาดซิมแล้วก็ ถอดตัวนี้นะครับ ที่แกะมันครับ ฝาหลังเราจะใช้เล็บก็ได้นะครับ เล็บแกะไล่กรีดเลยนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ เพราะเล็บผมมันไม่ค่อยมีละ ผมจะแซะเข้าไปที่ร่องอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไล่ ตรงสวิตช์เราอย่าเอาอะไรเข้าไปลึกนะครับ เดี๋ยวมันจะตัดแพรสวิตช์ขาด เว้นช่วงแพรสวิตช์หน่อย โอเค ได้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หาตัวแงะมาแงะต่อหน่อยนะครับ ถ้าใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้กับตัวจอก็ได้นะครับ พลาสติกได้เหมือนกัน ใช้มันได้ ระหว่างที่เราแงะเราก็อย่าเพิ่ง พอมันฝาหลังมันขึ้นทุกมุมแล้วอย่าเพิ่งดึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีสแกนนิ้วติดกับ ตัวนี้สแกนนิ้วติดกับบอร์ดไหม โอเค สแกนนิ้วติดกับบอร์ดนะครับ ก็ไม่เป็นไร สามารถดึงได้ ออกมาแล้ว ต่อมาครับขันน็อตเลย ถ้าเปลี่ยนแค่จอก็ขันแค่น็อตช่วงบนก็ได้นะครับ ช่วงตัวบน โอเคครับขันให้ครบทุกจุดนะครับผม แล้วก็เปิด backplate ออกมา บิดมา ถอดข้อแบตออกก่อนเลยครับ แล้วก็ถอดสแกนนิ้ว ต่อมานะครับ เอาจอภาพใหม่มา test นะครับ จอที่เราสั่งมาจากในเน็ต มา test กัน เทียบแพรก่อนนะครับ ว่าแพรจออยู่ตำแหน่งไหน C3 ตัวนี้แพรเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ จุดนี้ เปิดแพรขึ้นมาครับ เปิดแพรจอเก่าขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ต้อง test ก่อนทุกครั้งนะครับ จอภาพที่เราซื้อมาเพราะว่า บางทีมันจะ touch screen ได้หรือไม่ได้หรือว่า ปรับแสงไม่ได้นะครับ เราต้อง test ก่อน โอเค ใส่ขั้วจอเข้าไปแน่นๆนะครับ แล้วก็ใส่แบต เปิดเครื่องเลยครับ ติดแล้วนะครับ แบตหมดหรือเปล่า จอภาพผมมันไม่แน่น จอนี้ภาพไม่ขึ้น จอนี้ภาพไม่ขึ้น โอเค พอดีผมมีอีกจอหนึ่งเลยนะครับ จอใหม่มาลองกัน พอดีซื้อมา2จอ C3 เหมือนกันนะครับ นี่นะครับสาเหตุ <coughs> ที่ต้องให้เทสจอก่อน หรือแบตมันหมดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เปิดเครื่องครับ จอนี้ขึ้น จอนี้ภาพขึ้นนะครับ จอนี้ภาพไม่ขึ้น เคลมนะครับ อย่างนี้ท่านผู้ชมต้องเคลมนะครับ เปิดเจอนะครับ ผมจะไม่ตัดออกแบบนี้ เพราะว่ามันใช่ว่าเราซื้อมา มันจะดีทุกจอนะครับ ภาพไม่ขึ้น ภาพไม่ขึ้น เปลี่ยนหมด โอเคครับ เราก็มาลองเทสปรับแสงดูก่อนเลยนะครับขั้นแรก นะ แสงปรับได้นะครับ กดเลขดูนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคครับ ใช้ได้นะครับจอนี้ผ่าน แต่ไปที่แอปหน่อยครับ ลาก วนดูครับผม จุดนี้ทำไมแอปมันหลุดมือผม RPM เป็นฟิล์มนะครับ โอเคใช้ได้อยู่ครับ ผ่านนะครับจอนี้ ปิดเครื่องลงได้เลยครับ หรือว่าจะปลดขั้วแบตก็ได้ ชักออกเร็วๆนะครับ รีบดึงออกเร็วๆ เอาจอขึ้น แล้วก็แกะประกันออกได้เลยครับผม นี่คือเราฉีกประกันเรียบร้อยนะครับ ถ้าลอกสติกเกอร์หรือว่า มีการทำอะไรกับตัวจอนะครับ ดึงแพรตึงๆหน่อยครับ โอเค ต่อมาถอดแบตออกนะครับ ดึงตัวเขียวๆตัวนี้นะครับ ดึงแรงๆหน่อย นี่ครับแบตมันจะออก แล้วก็พับแพรตัวนี้มาหน่อยนะครับ พับกาว ผมจะใช้เทปนะครับ ติดไว้ด้วย เพราะว่ามันมีรอยแตก เพื่อว่าเวลาเราจอออกให้เศษกระจกมันไม่กระจายจากจอนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องติดก็ได้นะ สามารถใช้คัตเตอร์งัดขึ้นได้เลย มีค่าเหมือนกันนะครับ ฟึบล็อกห้องโฟกัสหน่อย หามุมแกะนะครับ มุมไหนที่เราถนัดที่สุดก็มุมนั้นเลย แกะขึ้นได้เลย จอมุมนี้ สอดพลาสติกเข้าไปนะครับ เราจะขึ้นด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับ จอขอแค่เอาจอเก่าขึ้นมาให้ได้แค่นั้นเอง นี่ครับจอเก่าก็จะออกมาแล้วออกมาเป็นแผ่น แผลก็ไม่เสียหายนะครับ จอเก่าพวกนี้มันนำไป แผลพวกนี้เขาเอาไปรีไซเคิลได้นะครับ แผลแท้ ต่อมาก็ทำความสะอาดหน่อยครับผม อันนี้เป็นตัวกรองฝุ่นนะครับอย่าลืมใส่เข้าไป ตัวกรองฝุ่นลำโพงที่อยู่ข้างบนหัวกล้องหน้า ต่อมานะครับเราก็ใช้อะไรขูดกาวรอบๆหน่อยครับผม นั่งอะไรขูดกาว เดี๋ยวมาต่อกันตอนขูดกาวเสร็จนะครับทำความสะอาดรอบๆเสร็จ โอเคครับผมหลังจากเราทำความสะอาดเสร็จนะครับก็ได้ประมาณนี้ ต่อมานะครับมาทากาวได้เลยครับผม ทากาว กาวผมจะใช้เป็นเบอร์นี้อ๋อ T8000 ไม่ได้มันจะแห้งช้าหน่อย ใช้เป็น T7000 ดีกว่านะครับเบอร์นี้ กาวท่านผู้ชมใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับแต่มันก็จะแห้งช้าแห้งไวแค่นั้นเอง ช่วงนี้ผมจะไม่ใส่นะครับช่วงนี้เซ็นเซอร์กับกล้อง ช่วงนี้ไม่ใส่กาวเลยครับ2จุดตัวนี้ก็ไม่ต้องเอาอะไรไปถมเขานะครับ เว้นระยะใส่กาวได้เลยช่วงนี้ ผมลืม ตัวนี้เลยครับ ที่ครับตัวนี้อย่าลืมใส่นะครับมันจะเป็นตัวกรองฝุ่นลำโพง ข้างบนนะครับบนหัว ถ้าไม่ใส่มันจะเป็นรูเว้านะครับใส่ไปหน่อยก็ดี นี่ โอเคได้ในลักษณะนี้นะครับ ทากาวเลยครับผม ทากาวรอบๆ กาวนี้ใส่เยอะได้นะครับไม่เป็นไร มันไม่ได้เข้าจอง่ายนะครับเพราะว่าจอเขาอัดแน่นมาอยู่พอสมควรเลยแหละ ยกเว้นว่าเราไม่เยอะจริงๆนะครับ นี่ครับช่วงนี้ผมจะเว้นไว้ช่วงเซ็นเซอร์ผมจะเว้นไว้ ผมจะใส่แค่ถึงนี้พอกาว โอเคครับปิดฝาได้เลย ตรงไหนมันเยอะก็หาอะไรมาปัดๆหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้ เอาจอใหม่นะครับจอภาพที่เราเทสผ่านแล้วนะครับประกบลงไป ใส่สอดแพรเข้าไปก่อนนะครับ กบลงไปปุ๊บ แปะตัวล่างลง ลูบกาวทิ้งได้เลยนะครับ ลูบกาวส่วนที่มันเกินออกมาจากขอบๆนะครับลูบทิ้งให้หมดเลย พอลูบกาวออกขอบๆเสร็จนะครับแปะแพรจอเข้าไปได้เลย ประกอบได้เลยนะครับ แปะแพรจอเข้าไปแน่นๆหน่อย ใส่แบตเข้าไปนะครับ ใส่สแกนนิ้วด้วยนะครับสแกนนิ้ว กดตัวจอไว้หน่อย ขันน็อตเลยครับเอาตัวนี้มาใส่แบ็คเพจนะครับ ขันน็อตรอบๆเลยนะครับให้ครบทุกตัวเลย แล้วค่อยปิดฝาหลังค่อยใช้ยางรัดนะครับขั้นตอนต่อมา ที่ผมกดไว้นี่ผมกดให้กาวมันลงด้วยนะครับ กดตัว body ลงแต่เราต้องหาอะไรมาซับจอนะครับ เช่นตัวกันกระแทก โอเคครับ ปิดฝาหลังได้เลย ใส่ถาดซิมนะครับ เปิดเครื่องครับ ตรึดตรึดโอเค ต่อมานะครับ ใช้ยางรัดได้เลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ให้กาวเขาแห้งเซ็ตตัวดีๆ เราค่อยมาถอดยางออกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปขั้นตอนการเปลี่ยนจอตัว realme C3 ไปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม ยางเราก็รัดไว้สัก 6-7 เส้นก็ได้นะครับ ให้มันแน่นๆหน่อยโอเคครับผม เดี๋ยวไปต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ